ວ້າວ.
น่ากินไหมทุกคน
ສະບາຍດີເດີ້.
ຄືນນີ້ກໍຂຶ້ນມາປະມານ 23 ໂມງ ຕີ 2.
ຂ້ອຍລືມປາໝຶກ ເກືອບໄໝ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ກໍເປັນກາຈັບເວີຍ.
ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງຈ້າ ສະບາຍດີຕອນບ່າຍທຸກຄົນ. ໄດ້ເວລາເປີດຮ້ານແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເປີດຮ້ານແຕ່ເວັນ ເປີດປຸບລູກຄ້າກໍສັ່ງປັບເລີຍ. ເຮົາຊິໄປສົ່ງລູກຄ້າ. ເຮັດກໍຄືຊຽນນີ້ ແທ້ກໍບໍ່ໄດ້ຊຽນດອກ ເຮັດເອົານາ.
ຊຽນຫັກໄຂ່ໄກ່ເອົາໄປກິນ. ພໍແລ້ວເຮີ້ຍ.
ສຸກກໍໄດ້ ສຸກເບິດເລີຍໄດ໋.
ພໍແລ້ວ ເອົາອອກ.
ນີ້ ເຫຼືອງອາລ່າມ. ນີ້ ເປັນຕາກິນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ອັນນີ້ຄືຊິເອົາໄປສົ່ງລູກຄ້າ.
ໃນງາໄດ້ຕິດອັນນັ້ນ.
ຂ້ອຍລືມ.
ໃນງາ.
ສັ່ງໝຶກສອງໄມ້
ແລ້ວກະນົມໝູ.
ນົມໝູສອງໄມ້.
ເອົາໃສ່ກະຕຸກໄວ້ໃຫ້. ເວົ້າຖືກຕ້ອງແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ຄົນຈັກເລີຍ. ສະບາຍດີເດີຈ້າ ສະບາຍດີເດີ.
ໄວ້ເດ້ ເຮົາເອົາລົງຂ້າງນີ້ນະ.
ສຸກແລ້ວ.
ພໍແລ້ວ.
ເປັນສອງໄມ້ ເອົາຖົງຢາງມາ
ເພາະວ່າລວກແລ້ວເລີຍເດ້.
ເອົາຫຍິບໃສ່ໄວ້ນີ້ກ່ອນ ເສຍມາຫຍິບ ເພາະວ່າຈຸ່ມນ້ຳຮ້ອນເນາະ ມັນກໍແປັບດຽວມັນກໍແຫ້ງ ມັນກໍໂອເຄ. ແຕ່ວ່າຄັນ
ນີ້ຖົງເຮົາໄດ້ໃສ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ຖົງໃນຕຽງນະເຮີ້ຍ. ວັນນີ້ມີອະໄລບ້າງຄະ?
50 ບາດ. ນີ້ມີນົມໝູ ໄວ້ເບິ່ງລູກສິບ
ຂອງເຈົ້າເອງ
ເຫຼືອສ່ຳນີ້ຈ້ະ.
ເມື່ອວານນີ້ບໍ່ໄດ້ກິນ.
ຂອງຊຸມຂ້ອຍ 70 ວັງໜຶ່ງ ຊື້ໃຫ້ໄກ່ສອງໄມ້.
ເຈົ້າກິນຫຍັງ?
ກິນນົມໝູເຮີ້ຍ. ໄກ່ມາເອົາໄປ ຊຸມຂ້ອຍຢາກຂ້າຮອດໄກ່.
ຂາຕົກ. ປ້າ ມື້ນີ້ບໍ່ກິນບໍ່? ບໍ່ກິນບໍ່ໃຫ້ເມືອ ເຮົາລາຕີໄດ້ເລີຍຄົນດຽວ.
ປີ້ງໄປເລື້ອຍໆ ບັດແລ້ວເຂົາສັ່ງເລີຍ ປີ້ງບໍ່ທັນ.
ປີ້ງໄວ້ນຳເດີລະ.
ບັດແລ້ວແລ້ວຄະແນ ພໍໄດ້ອຸ່ນເອົາແລ້ວກັນ.
ປີ້ງໄວ້ແຫ້ງໆ ສຸກຄາວດຽວ.
นี่ทุกคน เราจะไปส่งลูกค้า
อย่าลืมใส่แจ่วนะคะพ่อค้า
ติดๆ กันนี่ก็บ่
พ่อค้าก็ยังกิน
พ่อค้าก็หิวน้ำ เว้าหลายแล้วคอแห้ง
โฆษณาหลายโพด ถุงยางหูเห็นบ่
บ่ฮู้ว่าลาวอันสิราดแจ่วคือแนวใด
ใส่แต่แจ่วปลาหมึกนั่น
มาแล้ว
ใส่เลย ใส่กันเลยโลด ราดเลยโลด
ราดปลาหมึกนะ โอเค แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
ผู้บ่าวข่อยมาแล้วบ่
เพราะว่าเราอยู่ในผักหัวนี่
ผู้บ่าวข่อยมาแล้ว
ยัง ยังบ่เห็นจักคนเลยผู้บ่าวเจ้ามื้อ
เป็นคนซอย
เป็นน้ำคนซอยจ้า
ทำไมเช้าเลยอยู่
ต่อกันอีกเด้
เอาใส่รถ โอ้ ของตัวเองมันจะไปซ้ำไม่เศร้า มาของเขากับบ่ใส่ซ้ำไม่เศร้า 50 บาทเขาก็ซื้อ
อย่าลืมผักนะคะพ่อค้า เพราะว่ามันแพงดี
นมหมูมันแพงนะ
ใส่ยุบหนึ่งพอ
มันก็
ยิบหนึ่ง
ธรรมดาอยู่ เคยอัดไว้ไว้ ระวังลืมถุงตัวนี้เด้อ ไป let's go.
นี่คือย่างลูกชิ้นนะ จะย่างให้ลูกค้า ย่างสดๆ เลย
พ่อค้าก็ตามขยืม
ย่างใส่ไฟพี่น้อง ย่างใส่ไฟ นี่ในมันโป่งขึ้นมา เอากับปั้น
เออ มันเป็นบางถุง
แล้ว
ตอนที่เพิ่นแกะนะ บางอันมันก็น้อยๆ
เออ บางอันมันแปะๆ เนาะ มันทับกันได้เลย
มันเป็นนำลูกชิ้นแต่บ่ได้เป็นนำที่แบบว่าเฮาปิ้งมาแล้วมันเหี่ยว บ่ได้เกี่ยว ก็เกี่ยวอยู่ค่ะ มื้อวานมันถืกอันน้อย
ใส่น้ำจิ้ม
ใส่เลยบ่ ถามเราดู
ถามเราดู ใส่น้ำจิ้มบ่ น้ำจิ้ม
ร้อยแยกหรือใส่เลย
ใส่เลยค่ะแม่ค้า
ดีไหม
ทีนี้เปิด
อันนี้คือลูกค้าสาวแสง แล้วเราก็มาซื้ออยู่ร้านนี้นำ
เวลาลูกค้ามาก็ซื้อ
ล้นๆ แต่ว่า
8 9 10 11 12 13 14
โอ้ย ไปเสียที่
15 16 17 18 19 20 ปิ้นมาเบิ่งติ เอา 20 บาทจ้ะ ของไอเด็ก
เบิ่งลูกค้านะ กำเงินมาให้แม่ค้านับพร้อม
เสียทะยาน เอ้า กระเป๋าเงินยังบ่ได้ออกมาอีกเนาะ
แดงไปใส่เนาะ
เฮ็ดเค้กอยู่ในจ้ะ
เฮ็ดเค้กบ่
โดย
บ่ได้เอา 20 บาทบ่ ได้แล้ว
เออ ว่าสิจ่ายเงิน คือเงินมานั่งเฉย
แน่
เออ ไอ้นั่นกำเงินไว้ก็ได้
เสียเดช
เสียเดชจัดให้
กาแฟมัน
เสียเดชสายซิ่ง
กาแฟนั่นอันนี้นะ มีน้ำร้อนอยู่นี่
มีอยู่
มีหั่นแหละ บ่มีน้ำร้อน
มาขายกาแฟให้แน่ ช่วงน้ำ สิเอาน้ำร้อนน้ำนี่
ลงอีกแล้ว
ขายกาแฟช่วงละบาทได้แม่นเดียวแฟช่วงเช้า
เอาเลย
ฮะ มา ไปเอื้อย
มันยังแหลม
มันยังแหลม
แหลม มันแหลมนะ
เออ ย่านมันปักปากบ่
เออ
เว้าเป็นอะไรหมอ
หาเงินทอนก่อนเด้อ
ซื้อให้มันเบิดนั่น ซื้อเบิดใบซาวนั่น
ประมาณ 50 แต่ละมื้อไปขายได้มื้อ 50 บาทนะ
ได้อยู่ดอก พ่อหมอหาเงินเก่งอยู่
มื้อละ 10 บาทบ่ได้ขาย
แซ่บบ่ล่ะ บ่หาม แซ่บอยู่ แซ่บ
ลูกชายหมู่ไปเลย ลูกชายบ่ลุง เอาเขาไปจนได้ลูกไปเลย
บ่ บ่ หาย่านได้ตีกันตายก่อน
เฮ็ดงานอยู่อันฟาร์มงัว สิขึ้นมาเลยแหละ
กรุณานอนถ่าเด้อลูกค้า ลูกค้า แม่เด็ด
อะไรบอกว่ามันก็ได้ใบเดียวนะ บ่ 10 บาทนะ
ใช้ของหมอคือว่าแต่สองหมัด
ไม่ใช่นะ ใบเดียวเลย เออ
เอ๊ะ
หมอเอาแต่ซ้ำหมอกินแล้วพอแล้วได้หมอนี่
ดีแล้วมันบ่ได้ออก
ดีแล้วมันแบบ
เออ มันบ่ได้โลนี่กินแล้ว มันกิน มันแกงกินหมดเลย
ใส่น้ำจิ้มได้บ่
มาที่ดีเลย
ใส่น้ำจิ้มอัน ใส่น้ำจิ้มปลาหมึกบ่
เออ ธรรมดาลูก โอ้ย ซื้อเป็นเงิน
บ่เด็ดมันมักเป็นคำ ที่อัน อุ้ย ไปล้างเอาปูปูปู เจ้าคือจิ้มวะ น้ำจิ้มอันนี้ น้ำจิ้มอันนี้
เรายังบ่หัวขวัญจับบ่แล้วเว้ย
ก็สิไปเฮ็ดเฮียนสูตรแล้วเนาะ เอาผักอยู่
เราบ่เอาแต่ละเทื่อนะ เราแกงหัว
เฮ็ดให้เด้อลูก อันน้ำจิ้มมื้อนี้แม่ค้าผิดกันกับผัว แม่ค้าผิดกันกับผัวเฮ็ดอันน้ำจิ้มเผ็ดมื้อนี้
ผัวด่าก็เลยเฮ็ดเผ็ด ผัวมันจะหายก็เลยเฮ็ดเผ็ดเผ็ด โอ้ ระวังน้องตกเด้อ
ได้แล้วลูกค้า
ลูกค้าปบกล้อง
เอาแจ่วไหม
เอาเลย
แจ่วแบบไหน แจ่วแบบ เอาผักไหม เอาผักไหม
เออ เฮาบ่ได้กิน
เออ เฮาลืมมาต้มกินครับ
เอาไปเกืองัวแล้ว
หมอนี่มาซื้อแต่ละเทื่อนะ ลาวเอาผักเฮาไปเกืองัว เอาไปลาวบ่กินนะ ขอบใจเด้อ
กินไรกินแตก
มีน้ำมันพายก็มา
กราบสบายดีเจ้าค่ะ ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
เฮาก็เดี๋ยวว่าเจ้าเป็นลมเป็นแล้งแหละ
โดนกระแสดราม่าถล่มตายแล้วบ่
ก็เดี๋ยวว่าถืกเขาลากไปเซิงตายเลย
นางอันนั้นแล้ว หมุยลอยนั่น สมัยแห้งแต่สัว ฮู้จักเบิด
ฮู้จักอีหยัง
เอาไปให้พระก็บ่ได้อยู่ นั่นนั่นมัน เขาว่านางเก่ง
แต่ปลาเห็ด
โอ้ มื้อนี้มาแต่เว็นพี่น้อง มื้อวานนี่เบิดป่า <laughs> มื้อนี้คันบ่มาแต่เว็นอีกเบิดมื้อนี้ เหลือยังเหลือบ่หลาย
มันสวยนมเลยไปไถนาต่อให้มัน
ไถหัวหน้าบ่
แม่น ไถหัวหน้า
ใครอยู่ดอก ลูกน้องหลายอยู่
พอได้แอมแปะสองไฮ่พัก ไฮ่หนึ่งพัก
ค่ำๆ แล้วมาช่องมึงอีกเด้อ
โดยข้าน้อย โดยข้าน้อย บ่พักนะ
ลูกค้าก็มีเรื่อยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ไอ้อ้วนพี่น้อง มื้อนี้มาจัดแต่เว็น เมื่อวานนี่มาบ่ทัน ลูกค้าเบิดแล้วทุกคนนะ หายวับเลย
ไปแล้วเบิด ยังบ่ทัน
อย่าแบบนี้สิ มันแบบ มันสิมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มัน
แต่ก็ได้ขายแน่เลยแหละพี่น้อง นมหมูน่ะสิเบิดแล้ว แต่ว่าตัวย่างไว้น่ะคือเบิดแล้ว เหลือแต่ตัวบ่ทันย่าง
ขายเรื่อย
เฮามีทอดนั่นเอ็นไก่นำเด้อทุกคน
ขาย
จานละ 10 บาท
เฮาก็สิมีปิ้งจีนนำเด้อมื้อนี้ มาล่าจ้ะ กำลังเฮ็ดแล้ว
ขายอีกบ่นี่ก็ ทุกอย่างขายหมด
อย่ามาเลย เดี๋ยวมาให้เบิ่ง โอ้ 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 my god my god
นี่ทุกคน
อันนี้คือเราจะทำหม่าล่านะคะทุกคน นี่จะตัวใหญ่ ตัวละ 15 บาท
แถมอัน
อันนี้มีเต้าหู้ปลาจ้ะ
แถมเห็ดเข็มใหม่หนึ่ง
บ่ได้แถม มันก็ขาย
เพิ่นน่ะมีแต่แถมเว้ย
แล้วเฮาสิแบบจุ่มน้ำร้อนเอาขึ้นมา แล้วก็ไปค้างทาเจียวแล้วมันก็สุกไว
คันไผอยากได้ของแถมนะมาซื้อนำบ่าวแป๊บ ยามหมู่ ยามซุมข่อยบ่อยู่
แม่นแล้ว
เมนูใหม่
ข้อยเฮ็ด
20 บาท ลาวก็แถมเว้ย
ข้อยเฮ็ดสามไม้ 20 บาท ข้อยซื้อนำข่อย ลูกค้าติดใจ เวลาเขามาบ่เห็นข่อยถามหา <laughs> อันนี้คือว่าเล่นทุกคน
ปะปะ
Let's go.
เดี๋ยวสิขออนุญาตลาละเด้อเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวสิฮอดเวลาไปหาส่งเค้กส่งของแล้ว ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวรรค์เด้อพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ จั่งใดก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาแหน่เด้อเนาะ ไปแล้ว สบายดี
ได้ขายเรื่อยๆ หั่นแหละทุกคน นั่งแต่นี่หาค่ำก็พอได้ขายอยู่
มื้อนี้ปิดดึกเนาะ นั่งไปเลยยาวๆ